สวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ
สวัสดีครับน้องยกครับ สวัสดีค่ะน้องอายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปีใหม่ค่ะ
น้องปีใหม่ มื้อนี้ยายสิพามากินข้าวจี่ค่ะข้าวบรรยากาศ ลมหนาวๆค่ะฟิงไฟไปน้ำค่ะ กองไฟอยู่ข้างนี่ก็มีค่ะ นั่งอยู่ข้างกองฟางเนาะค่ะกองเฟืองกองฟางอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ข้าวจี่เหลืองหอยๆเลย ปิ้งตับหมูน้ำค่ะอันนี้ข้าวจี่ค่ะ มากินกินเลยลูกฮันเดอันนี้ก็มีเอาเลยลูกเอา น้องปีใหม่มึงตัวนี้แม่บ่ทันได้ใส่อันนั้น แล้วน้องปีใหม่ เอากินลองเบิง อันนี้ตับหมูค่ะเอา หลานยายหลายคัก ผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน ผู้หนึงบ่เข้ากล้องนำผู้หนึงอยากอายว่าซั่น <laughs> เอากินกินลูกหลาน กินลูกกิน ตัวนี้ว่าในใส่ไข่ ให้หลานกินยายข้าย่าง กินโลดลูก กินลูกกินคำใหญ่ ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่ง นัวดีคักค่ะ อ้าว ไข่สี่หน่วย อ้าวเหลืออันเดียวนี่มาใส่เอาพ่อ <laughs> เขาจะไปทำมาใส่อีกกระเทือนเอาซ้ำนี่ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หยิบเอาลูก เอาไปทางนอกตัวนี้เดี๋ยวมันสิไหมพอแล้ว เอานี่ <laughs> ให้ผู้อยู่ทั้งนอกก่อนผู้บ่เข้ากล้องอ่ะลูกอ่ะ กำลังสิเป็นบ่าวเลยอาย <laughs> เอากิน กินลูกกิน เบิดระบตับมันเอา ผิงไฟไปนำ <laughs> ไฟขวดนินๆอยู่ค่ะ <laughs> ข้างขางค่ะ นี่กองเฟื่องค่ะ เอาลองยก
ขอบคุณครับ
ต้นนี้มาละ โอ้ไปทางนอกมันสิใหม่ สุกเบิดล่ะ ข้าวไหม้หอมหอม <laughs> มือลำ กินจังขาไงลูก มึงยกไก่สิเบิดล่ะ พอดีเราแรง ฟังเสียงวาวพร้อมพี่น้องอย่างงี้บ่ลูกหลาน เพิ่นปล่อยวาว มันนอกมันหน้าเขาเนี่ยนี่แหละค่ะ น้ำลมหนาวมากกับฟิงไฟ จี้เขาจี้กินน้ำ ฟังเสียงสนุกวาว เอาเฝ้ากินหลายยกเอาอีก เอาอันนี้ก็เต้นลงเอาเตือลูกมาทำงานหรอก <laughs> ฟัง
ทำแซ่บของเพื่อนพี่
เออ เรื่องสิว่าสั่นร้านบอก ได้ก็ลืมเฮ็ดแซ่บอยู่ มันละครัง กินลูกกิน ของพี่มา ขอไง
แม่ยังว่ามักนี่
กินเลย น้องพี่มา กินลูกกินแม่ก็สีเอ็มเลยปั่นที่สองแม่นี่ กินน้องยก น้องอายไปจะก่อนสองบอก
ก่อนเดียวค่ะ
ก่อนที่สองมัน
อันนี้ก่อนที่สองค่ะ
กินหน่อย กินลูกกิน แม่อิ่มนะได้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน ก่อนสิจากไปยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆถือหวยรางวัลที่หนึ่งสุขๆหมานๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะสวัสดีค่ะ